สวัสดีครับคุณอยู่กับกระดอเรนเจอร์และอยู่กับผมนะครับโคควายนะครับ นะและพวกดอมันก็อยู่ข้างๆนี่แหละไม่ไปไหนหรอก ครับและในวันนี้เราจะมาทำคลิปสอนการเล่น ROV แบบฉบับเทคนิคขั้นสูงสูง โดยเทคนิคเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณและก็สามารถทำให้คุณเนี่ยแบกทีมตัวเองจนขึ้นสู่พีมขึ้นกอเลียสได้ภายในวันเดียวอาทิตย์เดียวเดือนเดียวเลยนะครับผมซึ่งถ้าคุณรู้ทักษะเหล่านี้เนี่ยการขึ้นกอเลียสเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับโดยทักษะใหญ่ๆเนี่ยเราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมดสามหัวข้อโดยหัวข้อแรกเนี่ยก็คือทักษะก่อนเริ่มเกมทักษะก่อนเริ่มเกม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Mindset ในเกมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และทักษะภายในเกมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มกันที่ทักษะก่อนเริ่มเกมอย่างแรกคือการ draft การ draft ที่ดีเนี่ยคือการ draft ตัวที่มึงอยากเล่นโดยที่ไม่ต้องสนว่าอีกทีมนึงเนี่ยจะเอาตัวเชี่ยอะไรมามึงอยากเล่นตัวไหนมึงก็เลือกตัวนั้นแค่นั้นพอเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้มึงสามารถฝึกตัวนั้นได้อย่างชำนาญและสามารถทำให้เล่นตัวนั้นเนี่ยต่อให้จะเจอตัวที่แพ้ทางเนี่ยก็สามารถหาวิธีที่จะเอาชนะได้อย่างที่สองคือการจัด rune rune ที่ดีเนี่ยจะทำให้มึงได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นแล้ว rune มึงไม่ต้องใส่วัดกันรุ่นๆไปเลยมึงเอา rune ศูนย์ไปเล่นเพราะคนที่เก่งจริงเนี่ยเขาไม่พึ่ง rune เขาใช้ฝีมือส่วนพวกที่ใส่ rune เนี่ยมันคือพวกที่กระจอกกลัวตัวเองสู้ไม่ได้กลัวต้นเกมจะแพ้เขากลัวโดนเขากดนั่นน่ะคือพวกใส่ rune เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องใส่มึงใส่เดี่ยวกับแม่งเลยทักษะการแบนการแบนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับการ draft ตัวเพราะฉะนั้นแล้วมึงอยากจะแบนอะไรก็แบนไปมึงอยากแบนตัวไหนมึงเกลียดตัวไหนมึงแบนตัวนั้นเลยไม่ต้องสนว่าทีมมึงจะคิดยังไงถ้าทีมมึงอยากเล่นเอลสูมึงก็แบนเอลสูถ้าทีมมึงอยากเล่น Florentino มึงก็แบน Florentino เพื่อเป็นการตัดตัวทีมตรงข้ามและทีมตัวเองเนี่ยไม่ให้เล่นตัวพวกนี้พวกที่เล่นฟาเรนเก่งๆทีมตรงข้ามเนี่ยจะได้ไม่ต้องเล่นพวกที่เล่นฟาเรนโง่ๆฝั่งตัวเองเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเล่นด้วยทีนี้ก็จะหมดปัญหาการเลือกตัวโง่ๆในทีมไปได้อีกหนึ่งปัญหาอย่างต่อไปเนี่ยก็คือการเลือก spell spell ที่ดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถรอดในสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามึงเล่นแท้งมึงต้องเอา execute ไปเพื่อที่จะเอาไว้เก็บเศษซากเศษเหลือจากทีมตัวเองเวลา carry มันตีแล้วแม่งฆ่าไม่ได้ damage ไม่พอเนี่ยมึงกด execute เข้าไปเนี่ยมึงได้ kill แน่นอน ต่อมาเนี่ย carry เนี่ย carry เนี่ยมึงควรที่จะเอาล้างไปไม่ใช่ flicker การที่มึงเล่น flicker คือมึงเล่นผิดวิธีมึงควรเอาล้างไปเวลากดโซโล่เพราะว่าอะไรเพราะ roam มันไม่กันมึงหรอกถ้ามึงมีล้างเนี่ยมึงสามารถกดล้างสวนลิงสวนนาคอสได้เลยนาคอสงัดมาลิงทุบมา stun มามึงกดล้างปุ๊บมึงยิงสวนแม่งเลย damage ใครแรงกว่ามึงก็ชนะไง mage เนี่ยเอา punish มาเลยเพราะอะไรเพราะ mage เนี่ยมึงจะยืนอยู่ตรงกลางใช่ไหมพอมึงยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย off ก็มา tag ป่าก็มา tag บางที roam เนี่ยไอ้เคียแม่งมา last creep ตัวดีเลย แม่งมา last creep กลางไอสัตว์เอาไปทำเคียอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วการที่มึงเอา punish มาเนี่ยเอาไว้เวทป่า ทีมตัวเอง ถ้าป่ามัน last creep กลางมึงสามตัวให้มึงไป last creep ป่ามันสามตัวเอาคืนแค่เนี้ยมึงก็จะไม่จนแล้วไอ้พวกที่เล่น mage ทั้งหลายฟังไว้ดีๆ ต่อไปฟาร์ม ฟาร์มเนี่ยเอาฮิวมา จากการวิเคราะห์ของกูแล้วนะ ส่วนใหญ่ฟาร์ม patch เนี้ยมันจะเป็นตัวพิ้วๆ อย่างอ้อย อย่างนาคอส อะไรพวกเนี้ย คิวเลน นะอีเลนดอร์วิธีการเล่นฟาร์มที่ถูกต้องก็คือการที่มึงเอา heal ไปเนี่ย และกระโดดไปกด heal แล้วก็ออกมาแค่นั้นพอที่เหลือปล่อย tank กับ carry แม่งยืนสู้กันไป มันจะตายก็ช่างหัวแม่งไอ้เหี้ยเรื่องของมัน offlane เนี่ยมึงเล่นยังไงก็ได้เรื่องของมึงไอสัตว์ขี้เกียจคิดแล้ว mindset ภายในเกม mindset ภายในเกมเนี่ยสามารถทำให้มึงควบคุมอารมณ์ตัวเองได้และสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่ว่าใครที่เล่นกับมึงเนี่ยก็อยากจะเล่นด้วยเพราะมึงเป็นคนอารมณ์ดี การควบคุมอารมณ์ที่ดีเนี่ยเวลาที่มึงแพ้บ่อยๆเนี่ยหรือเจอเพื่อนในทีมที่เล่นไม่ดีเล่นไม่ถูกใจเราเนี่ยให้เราใจเย็นๆนิ่งๆ คิดคำพูดไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิดไมค์ด่ามันเลย เพื่อเพิ่มความฮึกเหิมให้กับทีม เพราะเวลาที่คนมันโดนด่าเนี่ยมันจะทำทุกอย่างเพื่อลบคำสบประมาทและมันจะเล่นดีขึ้นอย่างแน่นอน ตอนแรกๆเนี่ยเล่นฟาเรนอาจจะตายศูนย์สิบพอมึงเปิดไมค์ด่ามันปุ๊บไอ้เฮียหนึ่งสิบสองสิบสามสิบยี่สิบสิบไอ้เฮียอยู่ดีๆมันก็บ้าพลังมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็ไล่ฆ่ายับนั่นแหละ มึงสามารถเพิ่มความฮึกเหิมให้กับทีมได้โดยการเปิดไมค์การเป็นผู้เล่นที่ดี การเป็นผู้เล่นที่ดีเนี่ยมึงต้องทำตัวขี้แอคตลอดเวลา รอทีมตายหมดก่อนแล้วมึงค่อยไปสู้ พอมึงสู้ไม่ได้เนี่ยให้มึงหาแพะรับบาปหนึ่งตัว และให้ทีมเนี่ยโทษแม่งแทน ห้ามเล่นก่อน ต้องรอจังหวะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า รอจังหวะแอคแล้วค่อยเล่น เพราะผู้เล่นที่ดีเนี่ยจะต้องขี้แอคอยู่เสมอ การประเมินตัวเองทุกครั้งที่มึงเล่นเกมจบมึงต้องประเมินตัวเองแล้วว่ามึงเนี่ยคือผู้เล่นที่พรสวรรค์เก่งที่สุดดีที่สุดดีเลิศที่สุดทำอะไรมึงก็ไม่ผิดสักอย่าง เพราะฉะนั้นการที่มึงแพ้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการที่มึงเล่นไม่ดี อาจจะมาจากการที่ทีมมึงโง่ ทีมมึงกระจอกกาก เปิด fight ไปก็ไม่เข้าทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่าง ทักษะภายในเกม ทักษะภายในเกมเนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่ามันเกี่ยวกับการอ่านเกม มันเกี่ยวกับเอ่อ skill play จริงๆไม่ใช่ ทักษะภายในเกมเนี่ยคือการที่มึงกดไปเนี่ยแล้วมึงต้องใช้ดวงวัดว่าอีกทีมนึงเนี่ยมันจะเก่งหรือมันจะอ่อน ทีมเราเนี่ยมันจะเก่งหรือมันจะอ่อน ต่อให้มึงจะเป็นผู้เล่นที่ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน ถ้ามึงเข้าเกมไปแล้วทีมมึงโง่เนี่ย มึงก็แพ้ มึงเล่นแท้ง มึงเปิดไฟไม่มีใครเข้า carry กับ mage ยังยืนมอง creep กลางอยู่ มึงก็แพ้ และต่อให้มึงพยายามแบกขนาดไหน มึงพยายามดัน creep ดันป้อม มันก็จะมีผู้เล่นบางคนเนี่ยเดินไปแล้วก็ตายแล้วมันก็จะบ่นว่าทำไมมึงไม่มาช่วยกูเลยวะ นั่นแหละ แล้วมึงก็จะแพ้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเกมนี้คือมึงต้องฆ่าเยอะๆ เพื่อที่มึงจะได้ไม่โดนด่า ตำแหน่งการยืนเนี่ยหลายๆ คนที่คิดผิดอย่างมากเลย คือการเอาแท้งไปยืนข้างหน้า ความจริงแท้งมันไม่ต้องยืนข้างหน้า แท้งมันควรยืนอยู่ข้างหลังสุด เพราะอะไร เพราะแท้งมันเอา execute มา มันต้องรอ last shot ไม่ใช่ให้มันเป็นตัวเปิด ถ้ามันเป็นตัวเปิด execute มันจะใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม carry เนี่ยควรเปิด เปิดให้มันเจ็บ พอมันเจ็บแล้วเนี่ย มึงก็ไล่ฆ่ามันเลย ฟาร์มเนี่ยมึงไม่ต้องไป gank นะ มึงฟาร์มต่อไปจนกว่ามึงจะรวย รอจังหวะแอค offlane ก็เหมือนกัน รอจังหวะแอคพร้อมฟาร์มเลย ฟาร์มกับ off เนี่ยมึงสองคนเนี่ย มึงรอจังหวะแอคไม่ต้องทำคีอะไรทั้งนั้น มึงรอแอคอย่างเดียว รอจังหวะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้าเนี่ย แล้วมึงค่อยเล่น ส่วน mage เนี่ย มึงยืนอยู่หน้าสุดเลย รอรับ damage ทำไม mage ต้องรอรับ damage ทำไมไม่ใช่แท้งเพราะกว่ามันจะตีแท้งตายเนี่ยมันไม่เสีย skill ไปตีแท้งหรอกมันจะเสีย skill มาตี mage พอ mage รับ damage เสร็จแล้วเนี่ย carry มึงก็จะไม่โดนล้วงแล้วแค่นี้มึงก็ชนะ fight ง่ายๆสบายๆจดจำวลีนี้ไว้ rank ไทย fight เดียวต่อให้มึงจะเกมตามขนาดไหนถ้าสิบห้านาทีเนี่ยมึงสามารถที่จะ last Dark Slayer ได้เนี่ยคนในทีมก็จะสรรเสริญมึงทันทีโดยที่มึงต่อให้มึงจะตายไปศูนย์ สิบ ศูนย์ สิบห้า ศูนย์ ยี่สิบเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามึง last Dark ตอนสิบห้านาทีได้คนในทีมจะลุกเฮแล้วก็สรรเสริญมึงคิดว่ามึงเป็นพระเจ้ามึงคือเทพเจ้านั่นแหละคือวิธีการที่จะแบกทีมภายในเกมและอีกอย่างหนึ่งก็คือทักษะสุดท้ายเนี่ยทักษะที่จะทำให้มึงได้ rank ได้ดาวแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในพวกโง่ฟังเอาไว้ทักษะสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยมึงสามารถขึ้นกอเลียสได้ภายในวันเดียวด้วยทักษะนี้ก็คือการที่มึงโยกดาวไอ้สัตว์มึงต้องสมัคร ไอ ดี มาสิบ ไอ ดี ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็กดดักกันพอมึงกดดักกันเสร็จปุ๊บถ้ามึงเจอห้องเดียวกันมึงกดเริ่มเกมไปมึงรอหกนาทีถ้ามึงอยากให้ดาว ไอ ดี ไหนเพิ่มมึงกดยอมแพ้ไอ้เหี้ยแค่นี้มึงก็ได้ดาวเลยควายโง่